สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาอธิบายคำอธิบายรายวิชา ก็จะเป็นงาน พื้นฐานวงจรอิเล็กทรอนิกส์ รหัสวิชา 3105-003 ครับ เป็นวิชาปรับพื้น ของ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ครับ ปวส 1 ที่เราจะทำการเรียนภาคฤดูร้อนครับ เรามาดูคำอธิบายรายวิชากันนะครับ ก็ให้นักศึกษา มาดูกันว่าเราจะเรียนรู้ จุดประสงค์รายวิชามีอะไรบ้าง รหัสวิชาก็เป็นรหัสวิชา 3105-003 ชื่อวิชางานพื้นฐานวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จำนวนทฤษฎี 1 ทฤษฎี จำนวนปฏิบัติ3 คาบ แล้วก็ 2 หน่วยกิตนะครับ จำนวน 72 ชั่วโมง จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ การทำงาน คุณลักษณะทางไฟฟ้าของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ว่ามีคุณลักษณะเป็นอย่างไร อันที่ 2 ก็คือเพื่อให้มีความสามารถ นำวงจรเบื้องต้นของอุปกรณ์ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้งานในอาชีพได้ อันที่ 3 เพื่อให้มีกิจนิสัยค้นคว้านะครับ ขีดคำว่าค้นคว้านะครับ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม
ใหญ่89
ทำงานด้วยความรอบคอบและประหยัดนะครับ
เล็ก 134
สมรรถนะ
89 134ใช่
ก็คือสมรรถนะก็
ยังไม่ครบเลย
สิ่งที่นักเรียน
เล็กเท่าไหร่นะ เล็ก 34
จะทำได้
อุ้ยยังก็ต้องซื้อ 200
ก็คือ 1 นะครับ อธิบายโครงสร้างนะครับ
ยังก็ต้องซื้ออีกเยอะใหญ่ 89
หลักการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ก็ต้องซื้ออีก100
อธิบายและคุณลักษณะและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้
100 200แล้วแหละ เอาไปข้างนอกกันไหมเลย
คุณต้องทำได้นะครับ ว่า ไดโอดมีคุณลักษณะอย่างไง เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างไร อย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือวัด ทดสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ประยุกต์ใช้งาน ได้นะครับ ก็คือเอาพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปประยุกต์ใช้งานได้ว่าคุณจะเอาไปใช้งานอะไรได้ ก็นักศึกษาต้องสามารถทำได้นะครับ ก็คือสมรรถนะ มาดูคำอธิบายรายวิชาครับว่าพวกคุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ 1 ศึกษา ต้องศึกษาปฏิบัติโครงสร้างนะครับ ลักษณะ คุณลักษณะทางไฟฟ้า การวัดการทดสอบ วงจรใช้งานเบื้องต้นของอุปกรณ์ ก็มี solid state นะครับ solid state เช่นนะครับ ไดโอด Zener ไดโอด ทรานซิสเตอร์ เฟส IC Op Amp อุปกรณ์ไทรดิสเตอร์ ก็จะประกอบด้วย S SCR Triac Diac แล้วก็อุปกรณ์ทางแสง Opto และ Opto อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายรายวิชาครับที่นักศึกษาต้องที่จะไปศึกษา ต่อไปมาดูเนื้อหานะครับว่าใน 18 สัปดาห์ 72 ชั่วโมงเราจะมีอะไรที่ต้องศึกษาบ้าง สัปดาห์ที่ 1 ที่ 2 ก็คืออยู่ประมาณ 8 คาบนะ 8 ชั่วโมง นักศึกษาต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ก็ไปรู้เรื่องของไดโอด วงจรเรืองกระแสนะครับ ก็ให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เดี๋ยวจะให้มีวงจรให้ทำด้วย ส่งเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป ส่งเป็นชิ้นงานเป็นชิ้นงานไป มีทั้งหมดอยู่ เจอกันอยู่ประมาณ 8 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ครั้ง 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องรู้อะไรบ้าง ไปดูอันที่ 2 ไปดูซีเนอร์กับทรานซิสเตอร์ ซีเนอร์มีโครงสร้างลักษณะอย่างไร ทรานซิสเตอร์มีโครงสร้างลักษณะอย่างไร นักเรียนนักศึกษาต้องรู้ เฟส op amp IC op amp นะครับ เฟสวัดยังไง โครงสร้างเป็นยังไง op amp โครงสร้างเป็นยังไง ซึ่งมาดูนะครับ อันต่อไปก็เป็น SCR Triac Diac UJT อุปกรณ์ photo แล้วก็ออปโตอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะอยู่ประมาณค่านี้ ก็ให้นักศึกษาไปดูโครงสร้างลักษณะมาให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะได้ศึกษานะครับ การศึกษาเราก็จะกิจกรรมการสอนโดยมีสาธิตผ่านไลน์และสืบค้นข้อมูลผ่านช่องทางของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ให้นักศึกษาไปหาข้อมูลมา เอกสารประกอบการสอนก็ให้นักศึกษา เดี๋ยวถ้ามีก็ให้นักศึกษาทำเพิ่มเติมขึ้นว่าไดโอดกับวงจรปิดเรืองกระแสเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง แบบฝึกหัดนะครับ ก็อาจจะใช้โปรแกรมที่ Circuit Wizard ที่ให้นักศึกษาดาวน์โหลดมาใช้แล้ว ลองศึกษาเล่นดูว่าเราจะทดลองได้ยังไง ตัวนี้ครับเป็นโปรแกรม Circuit Wizard เป็นการทดลอง แล้วก็สามารถจ่ายไฟจำลองอุปกรณ์ได้ โอเคเนาะ โอเคสำหรับ ผมก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับการอธิบาย รายวิชา ถ้ามีอะไรติดต่อเพิ่มเติมก็สามารถ ติดต่อทางไลน์กลุ่มของเราที่ได้สร้างขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ก็เกิดโรคระบาด เรื่องของโควิด -19 ก็ให้ศึกษาผ่าน ช่องทางออนไลน์ ก็ขอฝากนักเรียนนักศึกษา สืบค้นทางอินเทอร์เน็ต และก็ทำส่งผ่านทางอินเทอร์เน็ต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ